วัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคินฐิติ TK นะคะ วันนี้นะคะคินฐิติเนี่ยจะมารีวิวเป็นตลับพระหลวงปู่ทวด พิมพ์พระรอดปี 2497 นะคะ หรือว่าจะเป็นพระรุ่นอื่นๆก็ได้ที่ขนาดใกล้เคียงนะคะ ก็ใบนี้เนี่ยสภาพ used really like new นะคะ สภาพเหมือนใหม่มากนะคะ แล้วก็เป็นหน้า O ถูกใจสายมินิมอลมินิใจนะคะ เดี๋ยวมาชมกันเลยดีกว่านะคะ นี่แกะลายด้านข้างหน้านะคะ ชึบแล้วก็น้ำหนักของใบนี้เนี่ยไม่ได้หนักมากด้วยนะคะ ด้วยความที่ว่าเขาเป็น หน้าโอ แล้วก็เป็นใบที่ไม่ได้ใหญ่มากนะคะ ชึบ สภาพดีสีทองอร่ามมากนะคะ แล้วก็ด้านข้างก็แกะลายแบบนี้นะคะ ชึบชึบชึบ อีกด้านหนึ่งนะคะ ก็แกะลายเดียวกันเลยนะคะ เราใส่เนี่ยสำหรับใบนี้นะคะ พี่เขาเจ้าของเดิมเนี่ยเขาก็ใส่เป็นรองยางแล้วก็ขึ้นหน้าพลาสติกมานะคะ ก็ใส่ได้สวยพอดีเลยนะคะแล้วด้านบนมีบ่าแบบนี้ แล้วห่วงของเขาก็อยู่สภาพดีอยู่เช่นกันนะคะ นี่ชึบทั้งสองด้านเลย ตึ๊บตึ๊บแล้วก็ด้านล่างเอาด้านล่างก่อน ด้านล่างนะคะ เดือยต่างๆอยู่ครบนะคะ บานพับใช้งานได้ตามปกติเลยนะคะ สภาพดีจริงๆใบนี้ แล้วก็ด้านหลังนะคะ แกะลายแบบนี้ ชืบ เงาวับมาก ก็พอเป็นมือสองนะคะ ก็จะประหยัดค่าแรงค่าซีนะคะ ตลับทองมือสองเนี่ยเหมือนคินไปฟังพี่ท่านหนึ่งมานะคะ พี่เขาก็บอกว่าตลับทองมือสองก็เหมือนแบบรอเนื้อคู่นะคะ คือทุกใบมีเนื้อคู่ของตัวเองนะคะ ก็อยู่ที่ว่าเราจะเจอเนื้อคู่เมื่อไหร่อะ หนึ่งกลุ่มนะคะ เล่นมุกกันก่อนนอนนะคะ นี่ค่ะ ก็รีวิวรอบๆแล้วนะคะ ก็มาด้านในกันดีกว่านะคะ เดี๋ยวคินพยายามเปิดแป๊บนึงมันแน่นหน่อย ชึบ นี่ค่ะ บานพับนะคะ บานพับไม่หลวมนะคะ ใช้งานได้แบบดีๆเลยนะคะ ได้ยาวๆ แล้วก็ใบนี้นะคะ ขนาดของด้านในความกว้างด้านในนะคะ ตรงกลางจะอยู่ที่ 1.8 เซนนะคะ แล้วก็ความสูงด้านในนะคะ อยู่ที่ 3.2 เซนนะคะ แล้วก็ความกว้างที่ฐานนะคะ ก็ ด้านในนะคะ ก็จะความกว้างอยู่ที่ 1.7 เซนนั่นเองนะคะ ก็ตรงกลาง 1.8 ตรงฐานเนี่ย ตรง 1.7 นะคะ ด้านใน แล้วก็ปิดชึบกึบนะคะ ปิดสนิท เสียงกึบคือเสียงการันตีเลยนะคะ แล้วก็ขนาดหน้าจอนะคะ ตรงกลางอยู่ที่ความกว้างที่หน้าจออยู่ที่ 1.6 เซนนะคะ แล้วก็ความกว้างที่ฐานของหน้าจอนะคะ อยู่ที่ 1.5 เซน นะคะ แล้วก็ ตรงความสูงของหน้าจอ ความสูงของหน้าจออยู่ที่ 2.9 เซนนะคะ ก็ นี่เลย แล้วใบนี้นะคะ อย่างที่บอกเกริ่นไปตอนแรกว่าไม่ได้หนักมากนะคะ ก็น้ำหนักเขาอยู่ที่ 13 กรัมพอดีนะคะ ก็ ใช้งานได้นะคะ ใส่พระหลวงปู่ทวดพิมพ์พระรอดปี 2497 นะคะ หรือว่าพระรุ่นอื่นๆก็ได้ที่ขนาดใกล้เคียงนะคะ ส่งขนาดความกว้างความสูงขององค์พระมาให้คินฐิติเทียบก็ได้เช่นกันนะคะ คินฐิติเนี่ยยินดีบริการมากๆเลย แล้วก็ท่านไหนสนใจใบนี้นะคะ สอบถามเพิ่มเติมได้ทางช่องทางการติดต่อที่ขึ้นอยู่ณที่นี้ได้เลยนะคะ หรือว่าตามหาตลับทองกรอบทองสำหรับพระรุ่นไหน หรืออยากสั่งทำตลับทองกรอบทองมือหนึ่งนะคะ สอบถามได้ทางไลน์ @tk666 หรือเพจ Facebook ร้านตลับทองฐิติ หรือด่วนโทร 0899866685 ค่ะ ก็ร้านเราอยู่ชั้น 3 ห้างพันทิพย์งามวงศ์วานร้านอยู่ติดกับลิฟต์ตัวกลางเลยนะคะเผื่อท่านไหนอยากมา ลองตลับมาแบ่งปันตลับทองกรอบทองเศษทองพระทองคำนะคะ ก็ เราเนี่ยร้านเปิดทุกวันเลยนะคะ ก็เข้ามาเยี่ยมชมกันได้นะคะ วันนี้นะคะคินฐิติขอตัวลาไปก่อนค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้คินฐิติ TK ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ